สบายดีทุกคนสบายดีเอฟซีพี่น้องเบิร์สุครุทุกคนเด้อสบายดีพี่น้องสาวลาวฮาวแหละกัพี่น้องสาวฟังไทยนําเด้อจ้าเมื่อนี้เฮาก็มาอยู่กับสองน้องละสไตล์สาวลาวคือเก,าออออกออ่าพี่นอ้องเมื่นอนี้น้องละพาพี่น้องขึ้นภูอีกแล้วพี่น้องมือวันนี้น้องลาสิพาพี่น้องมาเบิ่งอ่าบอคําเนาะสิสอบปอลาวพี่น้องคุนเบื้องลุ่มหันเป็นบ่อนที่เขาจกผ้าคําเนาะพี่น้องเขาจกพ้าคําเพราะว่าเป็นเป็นบริษัทของเวียดเนาะพี่น้องเวียด้องละสิพาพี่น้อง เบิ่งเลยนะพี่น้องเนาะการจกคำยุติสอบประปวลาวค่ะด้วยพี่น้อง้องหลากก็บอกคิดว่ามันสิยังมีทีคำทียังคุณยู่เบื้องลุ่มละพี่น้องตอนนี้น้องหลากก็อยู่เนินผูจ้าเดี๋ยวรองหลกักสิพาทุกคนเบิ่งเนาะไป สิพาทุกคนเมื่อเนพี่น้องเมื่อนีการน้องหลับมาหาน้องใหม่เนาะพี่น้องอะไรกันน้องหลาก็เลยพาพี่น้องไปเบิ่งการพุดคำอยู่ที่สอปลาวเนาะพี่น้องซึ่งมันเป็นบริษัทของคนียดนาาเนาะพี่น้องเนาะสิมาเฮ็ดคำอยู่นี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องหลาสีพาพี่น้องเบิ่งหนาเกลื่อนกันเลยพี่น้องไปพี่น้องเบิ่งน้ำกันเลยบัดนี้ เหนือเนาะพี่น้องจนกว่าเฮาสีฮอสบ่อนนาเกลื่อนน้อพี่น้องบอนเกลือนเพราะว่าเฮาเมื่อเฮากับสีขี่รถข้ามเกลือนอีกนะพี่น้องเนาะแล้วเฮากับสีขี่รถไปทางบ้านเฮาเลยนะพี่น้องแล้วเฮากับสีพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศที่สวยสดโกงามเนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่บ้านน้องล่านั่นเองพี่น้องตอนนี้น้องหลายแก่กำลังขี่รถเนาะมาจากอันนี้เป็นหนาพานะพี่น้องเป็นหนาพาเพี่น้องลงลาสินแให้พี่น้องเบิ่งเลย ไปบอนที่เ็นบริษัียดนามกํากลังขุดคนบ่คํานะพี่น้องเนะาะเพราะว่าแ่กี้หันอยูุบาน,น้องลากัมีค่ําอยู่แล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าน,น้องลาก็คิดว่ามันน่าจะเบิดไปแล้วนะน,น้อง,างลากะบผคิดว่ามันสียังมีอีกสุดท้ายมันก็ยังมีไกลๆบ้าน,น้องละเลยเนาะเดี๋ยวเขากับไปส้มบรรยากาศแถวหนา้าเกลียดกันเลยตอนนี้พี่น้องไปไปส้มกันเลย we are two เ rm ัยของหนูผลงานมื้อนี้ว่าซั่นโถรับสิมาจับหนอไม้จ้ะพี่น้องของคุณแม่ของฉันเองเต้วใส่หนอไม้ที่ซันหาได้ซ่ํานี้แหละบ้านนั้นขึ้นฮอดภูว่าซั่นมันสิมาหาปลางาบีมอแดงไผสิบ่คิดแม่เอ้ยอาลคิดบกินงตะบงอีให้เติม นม้ยพายเอ้บอแมนนม้ยไหลไไนม้ยไหลจะพี่น้องสดๆท,ทนทอน,ทนกินแซ่บๆเลยนี่เออบืดแเวืออเบืดแจ่วบ้านหวานแม่ค่อยว่าเบ่งบรรยากาศแม่ค่อยใจสบังฉันก็นั่งร้องไห้โอเคจ้ะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องหล่กกับพ่พี่น้อง,พพองไปเบ่ง บ่อข้าเนาะหรือว่าบ่อทองนั่นเองจ้าพี่น้องอยู่ที่สปปลาวเฮานั่นเองจ้าทุกคนอยู่แถวภูแถวพาพี่น้องและการน้องหล่ากับพาพาพี่น้องไปบึงเครื่อนเสกะมานนำเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่น้องห้าไปหาน้องไม่แลวก็กลับมาลองหล่ากับพาพี่น้องไปบึงการคุดคําเนาะพี่น้องแลยก็ไปบึงสถานที่ที่เขาหาคํากัเนาะพี่น้องเนาะเป็นบริษัทคลองแหวนน้ำน้อพี่น้องที่คุดคําคุดทองอยู่แถวภูแถวพาพี่น้องและการน้องหล่ากับพาพี่น้อง ไปเบิ้งเกื่อ,อนเสก,กมาน้ำเด้อจ้ามื้อนี้เนาะสสารับคลิปมื้อนี้น้องล่ะก็สิขอจบคลิปไปซสำนี้ก่อนเดี๋ยวเฮาไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าพายที่คำว่าเบิ่งคลิปนี้อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องล่ะคือเก่ากดไลค์ก,กดแชร์กด Subscribe ให้น้องละ่ะในโดยจ้ามื้อนี้น้องล่กก็สิขอโทบไปก่อนสารับมื่อนี้กัสิขอตัวไว้ซสำนี้ก่อนเด้อสวัสดีสบายดีจ้า